โอเคนะครับก็กลับมาอีกครั้งกับสุ่มผลล่าคนครับเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็ไปดูกันเอาเองนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะได้ผลอะไรก็สามารถรับชมกันได้แล้วครับว่าผมจะตายหรือจะแตกหรือจะโตดกันแค่ไหนก็ไปเชิญรับชมกันได้เลยพูดรัวๆนะวันนี้ โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีชาววัยรุ่น Roblox Blox Fruits กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ สุ่มผลล่าคน อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็ไปดูกันเอาเองนะครับผมก็จำไม่ได้เฮ้ยใครว่าใครจะสุ่มผล ได้ผลสปริงหรือเปล่า โอ้โหได้ผลสปริงสองอัน เราขออนุญาตผลสปริงได้ไหมก่อนที่เราจะไปสุ่มผลนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ถามว่าพี่เอาผลคลิปนี้มาจากไหนก็ ไปดูคลิปนี้ได้เลย สุ่มเทพตันงบเก้าบาทมาดูกันว่าคุ้มไหม สุ่มเลยได้แล้วมีผลจิ้งจอกบัตรแวมไพร์ดักคู่สมอเรือคุ้มมากและยังมีขายไก่ตันราคาถูกมี วี สี่ ทุกเผ่า มีทุกผลปีศาจที่คนฮิต รับกดเกมพาส รับกดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกมเพจร้านมีเครดิตแจกฟรีเข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยโอเคตอนนี้เราก็ ทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาสุ่มผลกันเลยแบบไม่รีรอขอผลดีๆได้ไหม ทึบ โอ้โห เกมอะไรอะได้ผลหนาม มันจะทำอะไรได้ผลหนามอ่ะ จบแล้วโอ้โห โอ้โหมาสเตอรี่ก็ไม่มีอ่ะทุกคน โอเคป่ะ มาสเตอรี่เราไม่มีเราก็ใช้เราก็ไม่ใช้ผลหนามนะจ๊ะ เฮ้ย ว้า โอ้ก็ตาย ไปหนึ่ง ว้า ปุ๊บ อันนี้เราใช้เรารีวิวผลแล้วนะครับทุกคนโอ้โหกูตายกูแตก กูแตก กูแตก มาเราจะใช้ผลนี้ บี พี แต่เราไม่ใช้สายผลเว้ย เป็นการแบบว่าเราไม่มีมัดเฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วเราไม่ได้เปิด เมื่อกี้ถ้าเราเปิด พี พี คือแบบมันล่วงไปแล้วอ่ะจริง มา เฮ้ย เฮ้ยกูโดนโอ้ยโอ้ยกูโดนโอ้โหโดนลุมโดนลุมทุกคนโอ้โหโดนลุม อะไรอ่ะ เกินไปมาก คืออะไรอ่ะลุมกันอย่างเดียวเลยเหรอ จบแล้ววัยรุ่น มา เลย ฮึบ ฮึบ แล้วดูดไม่ทันนะเมื่อกี้นี่นี่ตายละ โอ้ว้าว โย่ เฮ้ยโดนโดนดูดนะ โอ้โดนไม่ถึง โอ้เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคน จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนตายโอ้โหได้สองคิว ผลนี้โคตรตึงอ่ะทุกคน เป็นผลที่ตึงมากไป จะไปไหน ผลนี้ตึงจริงดู skill แม่งอย่างโกง เอาละครับจังหวะนี้ จะไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด โอ้หนีอ่ะทุกคนมันหนี มันหนีดิ จะไปหนีไปไหน จะไปไหนฮะ ฮะ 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 ฮะตายหนึ่งตายหนึ่ง คนนี้โคตรโกง เข้าหัวขึ้นรัวๆครับจังหวะนี้ โกงจริงคนนี้ปึ๊บอันนี้เอาปะ เอามานี่เอามานี่เอามานี่เอาดิเอาดิ เอาดิโดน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  เออ โอ้โห อืม อือหือ ไหนหมดวะ อยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนกันหมด โอ้โห โอ้โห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  เฮ้ยกูเดินไม่ออก เดินไม่ออกบอกไม่ถูก เข้ามา เอานี่ก่อนเลยเอานี่ก่อนเลย โอ้โหโดนลุมอ่ะ เฮ้ยกูโดนใครบ้างวะเนี่ย อะไรอ่ะ มีแต่การโดนโถมทั้งนั้นเลยเหรอ จะโดนโถมอย่างเดียวไม่ได้นะมา เราแก้มือ ปึ๊บ อ้าวนี่โดนเรา โอ้ดิ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ใครเข้ามาแจมอ่ะใครเข้ามาแจมอ่ะ โอ้โหกูตาย เกินไปมากโอ้โหแล้วทำไมเราแปลงร่างเป็นตัวนี้ เวลาโดนร่างแยกมันทุกคนความที่เราหายไปเลย โอ้ความเท่เรา มาร่างนี้ก็เท่ได้มาเด้ ปึ๊บ อืม เจอ สิบ เอ็ม นะเจอ สิบ เอ็ม ตัวนี้ตัวตึง ตายก็เอามันออกจากเกมโอ้โห อะไรอ่ะมีแต่พวกออกจากเกมเหรอเอ้ยมาเลย มาเดี๋ยวเราเจอกันนี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหน้ำแข็ง หลบได้ครับ หลบได้ครับพี่ หลบได้ครับพี่ หลบได้ครับโอ้โหโดนไม่ถึง เอานี่โดน ไอ้นี่โดนเราโอ้โหกับตายดิ มาเด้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 แต่ตายนะครับ อ๋อ เฮ้ยอ๋อโอ้ skill กดผิดอ๋อชิบหายแล้วโอ้แม่งเล่นกู ชิบหายแล้วคน ชิบหายแล้วกูว่าแล้ว อะไรต้องมาต้องเป็นเราอะทุกคนเฮ้ย มาล่างเดินกลับมาแล้วเมื่อกี้คือแบบล่างไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะดูเข้าหัวเราลดกระฉุดเลย มาเอาแก้มือหน่อย อ้าวไอ้เหี้ยนี่เอา อ้าวตายหนึ่ง ตายหนึ่ง อุ้ย ไม่ทัน ตายหนึ่ง เอาร่างแยกมันเหรอ ร่างแยกมันแยกแยกมัน เชื่อร่างมันเยอะจริง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูเข้ามาทำไมกลางวง อ๋อโดนนั่นอ่ะโดนอ่ะ โดนอ่ะโดนอ่ะมาถึงใครมาถึงกูเฮ้ยโอ้โหกูตายแล้วอะไรวะ โอ้ ใครวะยี่สิบเอ็ด เอ็ม เหรอโอ้สิบ เอ็ม แม่ง อิ่มเลยดิเราอ่ะ มาขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง ถ้ารอบนี้เราตายคือแบบ เราจะไม่อ่อนข้อให้แล้ว มาเดมาเด นัว ว้าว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  อ้าวนี่โดนไอ้นี่โดนเรา นี่โดนเรา โอ้ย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 โดนอะไรใครต่อใครวะเนี่ย skill ก่อนในวันนี้ เราจะไม่ยุ่งกับใครเอ้ยเราได้หนึ่ง kill โอ้ยกีตาร์กีตาร์ก็สามแรง เฮ้ยแล้วใครมันขัดอ่ะเอ้ยใครมันขัดอ่ะ เฮ้ย โอ้โหกูไปแล้วใครแม่งขัดกูวะ เออใจเย็นๆนะพระ เฮ้ยชิบหายละเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โหทุกคนดูดูมันเอาอ่ะ มึงดูมันเอาอ่ะ ไอ้เวน ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีคนขัดขวางการเจริญเติบโตของเราอ่ะ มา ขอแก้มือคำสายเพลงมา แดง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  แดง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 ดูมันหนีก็ไกลอ่ะทุกคน โอ้โหหนีขนาดนี้กลัวเหรอวะน้อง ยังไม่กลัวเลย โอ้ยพวกยี่สิบเอ็ด เอ็ม ไอ้นี่ออกกันหมดแล้วอ่ะทุกคน ก็ไม่มีใครแบบไหวกับเราเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็ เราก็ยืนกลางโดม กลางกลาง map ก็พวก ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ก็โดนเราตบหมดนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับก็ เราก็มารีวิวผล ผลนี้นะผลนี้โคตรโกงเลยครับตอนเห็นตอนที่เรา พี พี เห็นไหม ผลนี้เป็นแบบทำให้เราชีวิตรอดหลายหลายรอบนะครับทุกคนก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนว่าจะมีภาคต่อนะครับ ว่าไอ้นี่จะเอากับเรานะครับ มาดิครับ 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 มาดิครับเฮ้ยทำไมกูกดอะไรไม่ได้เลยอะ กูตายลาก่อนเฮ้ยรอดว่ะ เฮ้ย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 โอ้โหอะไรอ่ะทุกคนเมื่อกี้คือกดอะไรไม่ได้คือโกงเงินไปป่ะ โกงไปอ่ะทุกคน ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ ใครอยากให้รีวิวเกมอะไรก็ว่ามาเลยครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีไฟเลยนะครับในการทำคลิป ใครอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ